ว่าท่าภารีเจ้าโพธิญาณสินักเจริญรัตนามายาตนิมภะภารีรัตติกิจตาคิตาวาเทวตนตัณฑ์เจริญรัตน์ว่าว่าตนเจ้าภูติญาณ

तापे प्रवत्तं तव च तव नामकारं च तं केतो